สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ ช่างต่ายนะครับ จากร้าน Smile IT Service ครับ วันนี้มารีวิวงานซ่อม iPad Pro 11 นิ้ว Gen 2 นะครับผมตัวนี้ ก็เครื่องนี้ลูกค้ามาในอาการเครื่องเปิดไม่ติดนะครับผม หลังจากที่ทำการตรวจเช็คแล้วก็พบว่าตัว IC ชาร์จนะครับ มันมีปัญหานะครับผม ผมก็เลยทำการเปลี่ยนตัวแพรตูดชาร์จใหม่นะครับ อาการของตัวเครื่องเนี่ยคือมันเสียบ อะแดปเตอร์เข้าไปเนี่ยกระแสไฟมันขึ้นนะครับ แต่ว่า มันขึ้นเฉพาะวัตต์นะครับ ตัวมิลลิแอมมันไม่ขึ้นนะครับ มันไม่ขึ้นชาร์จ พอหลังจากที่ทำการเปลี่ยนตัวตูดชาร์จไปก็สามารถกลับมา ชาร์จไฟเข้านะครับทำให้เครื่องเปิดติดเหมือนเดิมนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับ iPad นะครับ อาการเปิดไม่ติดนะครับ ทางร้าน Smile IT Service ครับ มีบริการรับซ่อมนะครับผม วันนี้ครับช่างต่ายครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วไว้พบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ